ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ ไปกันที่บ้านคูน้ำรอบที่ตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเกาะกลางน้ำแห่งเดียวของอำเภอจะนะ แค่ยืนบนสะพานข้ามคลองนาทับนี่ มันควินเลยครับพี่น้องครับ มันควินอย่างแรงแหลงกันแบบนี้แหละครับ พอดีว่าวันนี้ทางอิหม่ามรอเชตเซนซะหรือว่าครูหนับบังหนับครับ มีเรื่องมาแจ้งให้พี่น้องทราบ และก็ส่งคลิปมาให้ทีมงานตัวพ่อได้ดูนะครับ เกี่ยวกับความคืบหน้าการก่อสร้างโรงเรียนตะฟิซุลกุรอาน หรือว่าโรงเรียนฮาฟิซที่สอนท่องจำคัมภีร์อัลกุรอานทั้งเล่มนะครับ หลังจากที่ได้มีการจัดงานให้พี่น้องร่วมกันบริจาคทำบุญเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์และก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เงินทุกบาททุกสตางค์และก็เหงื่อทุกหยดที่พี่น้องได้มาช่วยงาน อัลลอฮ์ตอบรับแล้วครับ สถาบันปอเนาะตะฟิซุลกุรอาน หรือว่าโรงเรียนแสงประทีปศาสตร์แห่งนี้ ได้เกิดขึ้นแล้วครับ บนผืนแผ่นดินบ้านคูน้ำรอบ พี่น้องครับ อัลลอฮฺอักบัรครับ เป็นโรงเรียนตะฟิซุลกุรอานสายกีตาบนะครับ และก็มีการเรียนการสอนกศนควบคู่กันไปด้วย ให้มีความรู้ทั้งด้านศาสนาและก็สามัญ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับของโรงเรียนแสงประทีปศาสตร์ หรือว่าโรงเรียนฮาฟิซบ้านคูน้ำรอบ ที่พี่น้องช่วยกันสร้างอาคารเรียนพร้อมมัสยิดพร้อมหอพักพร้อมห้องน้ำพร้อมสถานที่ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ แล้วก็พร้อมเปิดรับนักเรียนรุ่นแรกแล้วนะครับ ตอนนี้ใครที่จะส่งลูกหลานไปเรียนนะครับ ไปติดต่อได้ที่โรงเรียนหรือว่าโทรไปถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับ ที่อิหม่ามรอเชดอิหม่ามมัสยิดบ้านคูน้ำรอบ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ ห้า ห้า รุ่นแรกนี่รับจำนวนจำกัดนะครับ รีบครับ รีบรีบไปเลยครับ ลูกหลานใครที่จบป หก แล้วนะครับ จะส่งไปเรียนสายนี้ก็ไปเลยครับ ที่โรงเรียนฮาฟิซบ้านครูน้ำรอบครับ สถาบันปะเนาะตะฟินกุรอานที่บ้านครูน้ำรอบ นี่บรรยากาศน่าส่งลูกหลานมาเรียนจริงๆครับ อยู่ในเกาะกลางน้ำเป็นชุมชนมุสลิมเล็กๆ สงบเงียบ อยู่ในดงตาลอยู่ริมน้ำเหมาะกับการท่องจำอัลกุรอานครับ ที่ต้องใช้สมาธิเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนฮาฟิซที่น่าจะมาเรียนเลยครับ พี่น้องครับ เสียงการเรียนการสอนการท่องจำอัลกุรอานกำลังจะดังขึ้นแล้วนะครับ ที่บ้านคูน้ำรอบ พี่น้องครับจำนวนตัวอักษรในอัลกุรอานทั้ง สามแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัว ในอัลกุรอาน สามสิบ ยุทธในชีวิตนี้หลายคนอาจจะยังอ่านไม่จบอ่านไม่หมดเล่มนะครับ แต่พี่น้องครับเงินที่ท่านบริจาคสร้างโรงเรียนฮาฟิซบ้านคูน้ำรอบแห่งนี้ล่ะครับ จะทำให้ท่านได้รับผลบุญจากเสียงอ่านกุรอานทั้ง สามแสนสองหมื่ หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัวทั้ง สามสิบ ยุทธของอัลกุรอาน ไปจนกระทั่งเสียงปี่ของวันสิ้นโลกใบนี้จะดังขึ้น ด้วยเสียงของการเรียนการสอนอัลกุรอาน เสียงจากอัลกุรอานจากเด็กนักเรียนจากสถาบันปอเนาะตะฟิซุลกุรอาน โรงเรียนแสงประทีปศาสตร์ หรือว่าโรงเรียนฮาฟิซบ้านคูน้ำรอบแห่งนี้แหละครับ
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.